สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะเราจะมาเรียนรู้การเปิดไพ่ความรักความสัมพันธ์กันนะครับ โอเค มีคำถามจากนักเรียนนักศึกษาถามมาว่า ถ้าเราจะเรียนรู้ในการเปิดไพ่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เราเราอยากรู้ว่าเขาคิดยังไง ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไง เราจะเปิดไพ่แบบไหนดี ที่จะได้คำตอบที่ชัดเจนและลึกซึ้ง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ไพ่พื้นฐานเปิดมาสามใบ เป็นสี่ถ้วยนะ สามดาบ แล้วก็แปดถ้วย โอเคแหละ ในฝั่งของผู้ชาย ส่วนของเขานะ เขาคือสี่ถ้วย โอเค ไต่ตองคิดวิเคราะห์แยกแยะ อ่า การไม่เอา การเน้นการเลือก การครุ่นคิด อ่า keyword พวกนี้นะ สี่ถ้วย กำลังคิดแล้วคิดอีก คิดที่จะปฏิเสธ อ่า คิดว่าจะไม่เอา หรือไต่ตองก่อน ก่อนที่จะรับ อ่า หรือในความรู้สึกคือสิ่งที่ฉันทำอ่ะดีอยู่แล้ว สิ่งที่เข้าใหม่มาเนี่ย มันเป็นที่ไม่ต้องการ มันเกินความจำเป็น โอเคละ ส่วนเธอ เขาเป็นแบบสี่ถ้วยนะ ส่วนเธอเนี่ยเป็นแปดถ้วย โอเคละ มีการละทิ้ง การจาก การไม่ทำตรงนี้และ ลุกไปทำอย่างอื่น เดินหนี อ่า ไม่เอาแล้ว ไปทำอย่างอื่นแล้ว เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เป็นสามดาบ อ่า ตัวเขาและตัวเธอต่างคนต่างมีหน้าที่ไปทำ คือมันเป็นไพ่ถ้วย เป็นไพ่ไพ่ถ้วยใช่ไหมสอง ขึ้นมาเป็นไพ่ถ้วยทั้งสองใบเลย แปดถ้วย คือฝั่งเธอก็ไม่เอาแล้วตรงนี้ ฝั่งเขาเขาก็ไม่เอาแล้วเหมือนกัน โอเค เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์สามดาบมันเลิกลากันไปละ มีความห่าง มี เขาเรียกว่าเส้นใยของความรักความรู้สึกมันขาดกันไปแล้วนะ ต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเอง โอเค เรามาดูไพ่ใต้สำรับ ไพ่ใต้สำรับ โอเค ไพ่ใต้สำรับเป็นเงา เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเละ ไพ่ใต้สำรับเป็นหกไม้ อืม หกไม้คือมันต่างคนต่างมีผลประโยชน์ร่วมกัน ไปทางหนึ่งผู้ชายไปทางหนึ่งผู้ชายผู้หญิงไปทางหนึ่ง มันเป็นลักษณะของแยกย้ายกันละ มันจบละ มันเคลียร์ปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ มันเคลียร์กันไปหมดละ ต่างฝ่ายก็ต่างไปทำหน้าที่ของตัวเอง หกไม้ ชัยชนะความสำเร็จใช่ไหม keyword อ่า สิ่งที่ได้มาต้องสูญเสียไป เพราะฉะนั้นต่างคนก็ต่างได้อิสรภาพ จบละ เสร็จศึก เสร็จภารกิจ ต่างคนต่างแยกย้าย นะ ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ ความรู้สึก เราอยากรู้ไงว่าเขาคิดยังไง เรารู้อยากรู้ว่าเธอคิดยังไง เราเปิด สี่ใบ สี่ใบเป็นฝั่งเขาสี่ใบเป็นฝั่งเธอ นะลักษณะการวางไพ่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะโอเคเรามาดูในเรื่องของมุมมองความคิดของเขาเขาเป็นยังไง เขาจะอยู่อารมณ์ไหน โอเคแหละมันเป็นไพ่ของการจากลาการเลิกสามดาบคือเลิกแล้วไม่เอาละ นะหกไม้มันเป็นการคลุมคลุมโทนของอารมณ์ว่า มัน ต่างคนก็ต่างได้ผลประโยชน์ไปแล้วแยกย้ายกันมาแล้วจบแล้วเรื่องราวเสร็จศึกสงบศึกสงครามจบแล้ว มีผลประโยชน์ต่อกันและเรียบร้อยคนนู้นก็ไปทำตรงนั้นคนนี้ก็ทำแบบนี้นี่แหละผลประโยชน์ต่อกัน ทีนี้ ศึกเนี้ยมันจบแล้วจบลงได้ดีในความ คิดเราอยากรู้ใช่ไหมเขาคิดยังไง สี่ใบ โอเคมีในเรื่องของความผิดหวัง มีในเรื่องของการเดินทางมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมีในเรื่องของการทำอิสระเพราะฉะนั้นสี่ใบเนี้ยเรามอง เรามองภาพรวมของสี่ใบนี้ว่าเขารู้สึกยังไงหนึ่งละเขารู้สึกเป็นอิสระ นะเป็นอิสระชีวิตต้องการการเปลี่ยนแปลง อ่ามีการเดินทาง แต่ก็มีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นอ่า คำว่า The Moon คำว่าหวังหวังความหวังหวังความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นนี่คืออะไรมันหวังไปเรื่อยๆหวังแบบนั้นหวังแบบนี้หวังหวังที่จะทำอะไรสักอย่างถ้าเราดูไพ่ประกบ อ่าเมื่อกี้เราดูตามตำแหน่งไพ่เสร็จแล้วนะเรามาดูในตำแหน่งของไพ่ประกบ เปลี่ยนแปลงแต่ก็ยังหม่นหม่นหมองหมองนะ หม่นหมองแต่ก็จะมีการเดินทางโอเคละมีการเดินทางไปทำ หวังที่จะไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความหวังในการเดินทางมีความหวังในการเปลี่ยนแปลง ในความหวังนี้มีคำว่าอิสระเป็นพื้นฐานอยากทำตามใจ โอเคแหละเรารู้คร่าวๆ keyword คร่าวๆแล้วเขาหวังที่อยากจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เดินทางไปหาใครสักคนหนึ่ง เดินทางไปหาฝันเดินทางไปตามอิสระโอเคมีคำว่าเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอ่ามีกิจกรรมเขารู้แล้วว่าชีวิตต่อไปเขาจะเป็นยังไง แต่เขาก็ยังมีความหวังว่าชีวิตเขาคงจะดีขึ้น นะเราแปลแบบนี้นะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของเธอเธอล่ะรู้สึกยังไง โอเคละ มีอารมณ์ของความคิดถึงคนเก่าอยู่อ่าอาจจะคิดถึงผู้ชายคนนี้นะเธอเนี่ยเธอคนนี้กำลังคิดถึงผู้ชายคนนี้อยู่ แต่หลักๆแล้วอ่ะมันรู้แจ้งเห็นจริงไฮโรแฟนต์ รู้ความจริงตามความเป็นจริงละโอเคมันเป็นได้แค่เพื่อนเก่า ไฮโรแฟนต์ประกอบกับหกถ้วยเห็นเห็นความจริงแล้วว่าเออเป็นได้แค่นี้แหละเป็นได้แค่คนเคยรู้จัก ตอนนี้เขาก็ ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินไปทำงานไป มีอะไรสิ่งมีค่าในชีวิตมีอะไรก็ทำไป อาจจะมีคิดถึงกันบ้าง นะมีคิดถึงเพราะว่าหกถ้วยกับราชินีเหรียญมาประกบด้วยกันก็อาจจะมีคิดถึงในวันดีๆคิดถึงเรื่องราวในอดีต อ่าแต่ตอนนี้คือก็ต้อง ต่างคนต่างไปนะไม่เอาแล้วตรงนี้ไปหาอย่างอื่นดีกว่า นะเพราะฉะนั้นในความรักความสัมพันธ์เรารู้แล้วว่า ผู้ชายคนนี้ โอเคเขาคิดที่จะทำอะไร ผู้หญิงคนนี้รู้แล้วคิดที่จะทำอะไรแต่ความสัมพันธ์ทั้งสองใบเนี้ยทั้งสองข้างเนี้ยทั้งเธอกับเขาทั้งเขาและเธอ เรารู้ความคิดว่าเขาไม่มีอะไรต่อกันและไม่มีเยื่อใย มีเพียงแค่รักความผิด มีเพียงแค่ความรับผิดชอบต่อกัน เพราะว่า หกไม้มันยังมันยังมีอะไรร่วมกันมีผลประโยชน์ที่ต้องตกลงร่วมกันอยู่ แต่ต่างคนก็ต่างมีทางเดินของตัวเองแล้วแหละอืมเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า เขาคิดยังไงเธอคิดยังไงโอเคนะรู้แล้วนะเราบอกไอเดียบอกความคิดเขาไปแล้ว โอเคจบแล้วนะนักเรียนนักศึกษา ใครมีปัญหาเรื่องการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ